สวัสดีค่ะ ราศีกันและลัคนากัน คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้โลกส่วนตัวสูงนะคะ เก็บตัวปลีกวิเวกค่ะ บางท่านชอบสวดมนต์นั่งสมาธิได้ด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณเติบโตไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่เติบโตทั้งในด้านของจิตวิญญาณนะคะ การที่ อยากใช้ความคิดนะคะ แล้วก็อยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เริ่มอยากจริงจังกับชีวิตหรือว่า อยากจะค้นพบ สิ่งที่ตัวเองต้องการหรือทางออกและคำตอบต่างๆนะคะในชีวิตเพื่อ วางแผนอนาคตนั่นเองค่ะ อาจจะค่อนข้างที่จะดูแล้วเหงาเก็บตัวเก็บความรู้สึกแต่คุณนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ อดีตที่ผ่านมาอาจจะอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนนะคะ แม้กระทั่งอารมณ์ที่สวิงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอะค่ะ ต้องเก็บไว้คนเดียวนะคะ รู้อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่สบายใจอยู่คนเดียวค่ะ บางอย่างก็ต้องปล่อยผ่านนะคะ แม่หมอมองว่า ตัวคุณเองกับคนรักอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหามากมายแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะ เจ้าชะตาจะเป็นคนเงียบอะค่ะ แล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะคลี่คลายในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเอง หรือบางครั้งอะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เบื่อคนรักไล่เขาไปไกลๆ แต่เดี๋ยวสักพักก็เรียกเขามาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันมากๆ บางครั้งก็ ต้องกลายเป็นคนที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง และบางครั้งก็คาดหวัง แล้วก็กลายเป็นมีอำนาจ แล้วก็อยากควบคุมคนรักนั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีกันกับคนรักนะคะ จะเป็นไงบ้างค่ะ เดิมๆนะคะ เพิ่มเติมมันด้วยความ ระแวงนะคะ ไม่ไว้ใจ ช่วงนี้คนรักอาจจะเข้าสังคมมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเจ้าชะตาค่ะ เปลี่ยนแปลงไปคนรักอาจจะเริ่มแบบกังวลระแวง แล้วก็มาสืบส่องเจ้าชะตาแบบนี้ได้ด้วยค่ะ บางท่านนะคะ ในปักนี้มีโอกาสได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับ ครอบครัวมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการกลับไป เยี่ยมบ้านเก่าบ้านเกิดอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไป เริ่มต้นใหม่นะคะ ในการพักเรื่องหนักๆต่างๆ แล้วค่อยกลับมา ต่อสู้หรือว่ารับมือกันใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นช่วงที่เจ้าชะตาอาจจะรู้สึกกังวลใจลังเลใจ เพราะว่าไพ่สองดาบแล้วก็ คนที่นั่งอยู่แล้วปิดตานะคะ ว่ากันว่าความมืดที่น่ากลัวไม่เท่ากับจินตนาการนะคะ จินตนาการน่ากลัวกว่าเวลาที่เรามองไม่เห็นอะไร เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ พักกายพักใจก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งกังวลค่ะ ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ก่อนค่ะ มาดูความรู้สึกที่คนรักของราศีกันมีต่อราศีกันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความรักอะค่ะ ที่อาจจะมีความเครียดนะคะ มี ความอดทนรอคอย ความคาดหวัง หรือว่าการใช้อารมณ์ต่อกัน แต่สุดท้ายแล้วอะดูเหมือนทุกอย่างอะค่ะ มันเหมือนเป็นปกตินะคะ ก็คือบางครั้งก็เงียบอะค่ะ บางครั้งเรื่องราวต่างๆที่คิดว่ามันหนักแล้วก็วุ่นวายและยุ่งเหยิงอะค่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆก็คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเองนะคะ เงียบไปเองอย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลาที่ไม่มีกันและกันเนี่ยค่ะ ทำให้ คิดถึงกันอีกแล้วนะคะ ก็ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆ แค่ไหนก็ตาม ด้วยความรักความผูกพันความห่วงใย ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มต้นใหม่หลายๆครั้งเลย ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ ในปักนี้ค่ะ ทั้งคุณและคนรักนะคะ เรารู้วิธีการเข้าหา จริงๆคุณและคนรักต่างรู้ใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็ ถ้าเจ้าชะตาหยุดนิ่งคนรักก็จะเป็นคนที่เข้าหานะคะ หรือแม้กระทั่งตัวของเจ้าชะตาเองมีวิธีการที่ มีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดนะคะ คุณจะได้รับคำตอบอะค่ะหลายๆอย่างเลยที่มันมีความชัดเจนนะคะ ในปักนี้มันมีข่าวดีทั้งเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ สังคมใหม่ๆด้วย มีเสน่ห์นะคะ ในด้านการพบเจอการเข้าหาผู้คน แล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ มีเสน่ห์ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีโอกาสของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะค่ะ แต่ทีเนี้ยอาจจะเป็นทุกข์ใจนะคะ กังวลใจในเรื่องของความรัก แต่มันเป็นความรักที่ตัดกันไม่ขาด แต่ถามว่าสบายใจไหมในปักเนี้ยมันมีทั้งเรื่องราวในอดีตนะคะ แล้วการที่แบบเราเริ่มต้นใหม่จากอดีต แล้วทำยังไงให้ลืมอดีตได้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยแม่หมอมองว่ามันจะวนเวียนอยู่ในลูปเดิมทั้งความน้อยใจนะคะ ในเรื่องของอดีต แล้วก็ความคิดที่เราอยากจะไปต่อ หรือบางครั้งก็อยากจะหยุดนิ่งไปเลยอะค่ะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณรู้อยู่แล้วอะค่ะ ปล่อยวางเรื่องของหัวใจนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะจัดการยังไงและ เขาอะค่ะจะทำยังไงต่อไป มันเป็นเหมือน หนังม้วนเดิม หนังสือเล่มเดิมที่จบลงแล้วก็อ่านใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่นะคะไพ่บอกว่าให้ตัดใจค่ะ หมายถึงว่าวางใจในเรื่องเหล่านี้ไปก่อน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คุณน่าจะเป็นปกติและเคยชินกับมันแล้วนะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะว่ากำลังจะมีข่าวดีเข้ามานั่นเองค่ะ แล้วก็การเข้าหาผู้คนช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ จะมีข่าวดีอะค่ะ เรื่องของงานของเงิน เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของอะไรก็ตามที่อดทนแล้วรอคอยมัน ต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบช่วงเวลานี้ก็เริ่มแบบผลิดอกออกผลเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองค่ะ เรื่องของหัวใจก็เช่นเดียวกัน หยุดพักแล้วก็คิดสักนิดนึงนะคะ บางอย่างวางความคิดได้ก็วางลงก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีกันย์นะคะ มาเริ่มต้นอัปเดตในน้องความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ดูเหมือน เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีสติมากๆนะคะ คิดช้าๆทำช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุกย่างก้าวนะคะ จะต้องไม่เสี่ยง จะต้องมั่นคงอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านอาจจะเป็นนักลงทุนหรือว่านักลงทุนในเรื่องของหัวใจก็ได้ หรือว่าการที่จะแพลนทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ คุณต้องมีเป้าหมายที่มันชัดเจนนะคะ ช่วงนี้อาจจะย้ำคิดย้ำทำนิดนึง แต่ว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แล้วก็รักใครรักจริงนั่นเองค่ะ รักธรรมชาตินะคะ โลกส่วนตัวสูงค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะ รักใครก็ต้องเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวหมดเลย ไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าต้องมีดีกว่านี้ ไม่พร้อม หรือว่าคนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาแค่หวังผลประโยชน์กับเจ้าชะตานะคะ เริ่มต้นใหม่ก็หลายครั้งแหละนะคะ เริ่มต้นใหม่แบบกล้าๆกลัวๆ บางท่านอาจจะเจอ คนที่เขาแบบมีเสน่ห์แพรวๆมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกกล้าๆกลัวๆไม่มั่นใจนะคะ เจ้าชะตาเป็นคนที่เวลารักใครก็รักมากๆ มุ่งมั่นจริงใจจริงจังกับเรื่องของทั้งชีวิตหน้าที่การงานนะคะ ในปักนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งที่ผ่านมาอาจจะมีข่าวดีนะคะ เรื่องของเงินหรือว่าการเซอร์ไพรส์ของขวัญอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาจากครอบครัวก็ได้ด้วย หรือว่ามาจาก ความรู้สึกอะค่ะ ความรักนะคะ นั่นแสดงว่า ถ้าเจ้าชะตารักใครแล้วจะทุ่มเทให้กับคนคนนั้นมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขามีเสน่ห์แพรวๆแล้วเราคิดว่าเราจะต้องแข่งขันนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ดูเหมือนกับว่าหลายๆอย่างมันทำให้เจ้าชะตาถอยกลับมาแล้วก็ครุ่นคิดอะค่ะ ในสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนว่ามันผลิดอกออกผลแล้วคุ้มค่ากับสิ่งที่ลงทุนลงแรงทำลงไปไหมนั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดราศีกันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คนใหม่ๆที่จะเข้ามาค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าในปากนี้เป็นเรื่องราวที่ หลุดพ้นจากเรื่องราวคลาคสัง เป็นเรื่องของการตัดสินใจก็ได้นะคะ หรือเราอาจจะไปรู้ไปเห็น หรือว่าเราอาจจะเลือกที่จะเลี่ยงหรือตัดใจไปเองก็ได้ เลือกที่จะจบกับ คนที่เขาไม่ชัดเจนกับเรานะคะ หรือว่าเราอะค่ะไปแอบชอบคนคนนั้นแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ก็เป็นช่วงเวลาของการที่ นับหนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่ของเจ้าชะตานะคะ คนที่จะเข้ามามีโอกาสเป็นราศีมังกรพฤษภกันนะคะ เมถุนกุมตุลได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังหมายถึงชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ หลายๆอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง แล้วก็เริ่มต้นใหม่อะค่ะ ทีนี้อะค่ะ คุณไม่ต้องวิ่งตามใคร แค่คุณหยุดนิ่งๆ คุณก็มีเสน่ห์ มีคนเข้าหานะคะ เข้ามาแล้วทำให้เจ้าชะตารู้สึกว่าหงุดหงิดรำคาญใจก็ได้ด้วยค่ะ หรือบางท่านอาจจะลำบากใจก็ได้นะคะ ในการที่จะต้องเลือกคนรักคู่รักอะค่ะ คือบางครั้งอาจจะถูกใจคุณแต่ไม่ถูกใจคนที่บ้านหรือว่าครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็อยากจะเลือกให้ได้ดีที่สุดเพราะว่านึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังนะคะ นึกถึงครอบครัวหน้าตาในสังคม ก็เป็นช่วงเวลาที่ อาจจะคิดช้าทำช้า ย้ำคิดย้ำทำ แต่คุณมีเป้าหมายที่มันชัดเจนให้กับตัวเองค่ะ ขอคำแนะนำให้กับราศีกันด้วยนะคะ จักรวาลกำลังจะคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองอะค่ะ คนที่ใช่ก็ไม่รัก คนที่รักก็ไม่ใช่นะคะ ช่วงนี้ อยู่ดีๆก็มีเสน่ห์อะค่ะ ในวันที่โลกส่วนตัวสูงไปเลยนะคะ อยากอยู่คนเดียวก็มีแต่คนพยายามมาขอคำปรึกษานะคะ เข้ามาหาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เจ้าชะตา มีออร่าเป็นพิเศษเลยนะคะ คำแนะนำจากไพ่ก็คือ ถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองอะค่ะ แล้วก็แผนเป้าหมายที่เริ่มจริงจังกับชีวิตนะคะ บางครั้งการอยู่เงียบๆคนเดียวอะค่ะ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าการเสาะแสวงหา หรือว่าการเหนื่อยล้ากับสิ่งรอบๆตัวนะคะ คุณมีดีในตัวเองค่ะ ไพ่พระสังฆราชแล้วก็ The Empress จักรวาลกำลังจะคัดกรองสิ่งที่ดีที่สุดที่คู่ควรให้กับเจ้าชะตานั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าคู่แท้เท่านั้นศีลที่เสมอกันเท่านั้นนะคะ คุณจะได้พบเจอกับเนื้อคู่ที่เป็น partner เป็นคู่แท้ที่จักรวาลนะคะสรรสร้างมาให้นะคะ ลองหยุดค่ะ หยุดแล้วก็ คืออย่าเสียเวลา นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันอะต้องบอกแบบนี้ค่ะ 2ถ้วย The Emperor และ Lover นะคะ มีโอกาสได้พบเจอผู้คนใหม่ๆนะ เป็น partner ค่ะ ที่เรารู้สึกว่า เจอแล้วก็ถูกตาชะตาต้องใจอะค่ะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือคนที่คู่ควรนะคะ ทั้ง The Empress แล้วก็ The Emperor 2ถ้วยด้วยแม่หมอรู้สึกว่าความรักครั้งต่อไปเป็นความรักที่มั่นคง แล้วก็เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นความรักที่ เหมาะสมและคู่ควรจริงๆกับเจ้าชะตาค่ะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีกันย์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ